พี่แพรรี่ชาวนาออกคอนเสิร์ต
มาดิ
เยอะแล้วนะ เย็นนะอะไรจะเดินเดิน
จับไว้นะโต้จับแพสิ จับแพ
น้ำโอ๊ย ชูชีพช่วยชีวิต
ชูชีพต้องใส่ล้างข้างล่างด้วย
แต่หนูไม่ได้ใส่อ่ะพี่โต้ใส่ล้างไว้ปะ
ที่บอกจะให้ลอยอ่ะ มา ไม่ล้างหนูมาใส่ไหม เดี๋ยวก่อน
โอ๊ย
เดี๋ยวมันหลุดมันขึ้นคอด้วยเลยลูก เอาไหนเลย
มันต้องใส่ล้างหนูค่ะ
เออรำคาญหนูเพื่อความปลอดภัยอย่ารำคาญ
ความปลอดภัย
ป้าก็รำคาญหมดแล้ว
ลำธารดีลำธารไม่ใช่
ยังไงก็ save ไว้ก่อนเลย มีอะไรขึ้นมาเราจะ ไว้ก่อน
ปกป้องเอ้ยปกป้อง
ไว้ก่อน
นี่
ไหน ตามหางมา หายไหน ทำแล้ว
ฟ้านี่คืออะไรพวกดินดินเหรอ ดินเหลืออะไร
ให้น้ำไง
อ๋อมันเป็นน้ำโอ้ยเร็วๆเดี๋ยวน้องลงมาด้วยเราแป๊บนึงล้างก่อน
โอ้โห น่าใจเย็นเลย
อ๋อไม่ใช่มันหายไปไหน ก็ตรงนี้ ได้แล้ว
เดี๋ยวแม่นี่แหละจะตกเอง
รับได้เลย ตามเพื่อนดึงขึ้น
ไปแล้ว
ไปเลย
เออ
โอ้ย
ไปแล้ว
ไปแล้วเย้มองกล้องสิคะ
เย้
ป้าไม่เล่นป้าถอดออกก่อน
เยอะ อะไรจะอะไรลุกขึ้นก่อนเย็นแล้ว